คนมันเอาขาเราไปกินแล้วอ่ะ โดนโดน ตามมาซ้ำ ซ้ำ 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 มันขาดเลย สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับทุกคนวันนี้เรามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำนะทริปเมื่อวานนี้กัดยับเลยนะทุกคนวันนี้ผมเบิกเหยื่อชงมาเต็มถุงเลยนะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเช้านี้จะกัดไหมช่วงเช้าผมมีเวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับในการตกปลาช่วงสายๆประมาณแปดโมงครึ่งเดี๋ยวผมต้องกลับไปเปิดร้านแล้วนะทุกคนยังไงเรามาดูเช้านี้จะกัดดีไหมไปดูกัน เวลามีน้อยเวลามีน้อย มีน้อยแต่มีนะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเหยื่อไค่เค่นนะครับตัวนี้สิบหกกรัมนะครับเก้าเซนของค่ายชงนะเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ในการตีจิบอ่างนี้กัดเหยื่อยางดีมากทุกคนไปลุยกันดีกว่า คนมันเอาขาเราไปกินแล้วอ่ะ โหตามมาส่งถึงนี่เลย ไปอีกหนึ่งตัวทุกคนเดี๋ยว เปลี่ยนสีก่อน เป็นสีเขียวแล้วกันนะ โอ้ กัดไม่โดนนะครับ สายแบบจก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 ยังตามมากัดอยู่อะ ตามมาซ้ำตามมาซ้ำตามมาซ้ำ โอ้ยตัวไม่ค่อยใหญ่ทน เอาตัวเต็มแรกเว้ย ตัว จ้อยลอยเลย ถึงว่าทำไมจิบเบาๆนะครับ มานี่ แต้มแรกทุกคน <laughs> ดูสิ นี่ไซโลนะเนี่ย ไปไปไป กับเป็นเหยื่อของค่ายชงนะครับ นี่ไข่เค้นสิบหกกรัมนะครับตีไกลดีได้โอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน อุ้ยตามมาลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ยทำไมวันนี้เจอตัวไม่ใหญ่นะ โอ้ทุกคน เราต้องอันนี้แล้วครับ สายช็อคใหม่ละ สายช็อคผมเละเลย อุ้ย อุ้ยซ้ำ มันขาดเลย นั่นไงทุกคน มันเอาของเราไปกินเลย หนึ่งตัวครับ นี่ผมใช้เป็นสีดำเลยนะ แล้วกัดซ้ำอ่ะ อีกหนึ่งตัว หมด ลงสองสามทริปนี้หมดถุงแน่นอนนะครับการแบบนี้ ผ่านจิบเป็นกัดนะครับ โดนโดนแล้ว เหี้ยกระเด็นข้างบนนี่ฮะ โอ้โหโดดดี หนึ่งแต้มทุกคน แต้มที่สองแล้วมาแล้ว วันนี้ขายเยอะจริงๆครับ เหมือนอากาศดีเขาไม่ค่อยมาเก็บขายนะ โอเค ตอนนี้ เราจะหมดเวลาตกปลาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเหยื่อไข่เค่นของค่ายชงนะครับ สิบหกกรัมนะครับเก้าเซน อีกหนึ่งแต้ม โอเคเดี๋ยวเราได้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนขอลอยๆสักห้านาทีนะ ไป วันนี้ได้แค่สองแต้มนะครับ กัดดีมาก กัดขาดกัดหลุด ทุกคนตอนนี้หมดเวลาตกปลาของผมแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวผมรีบกลับไปเปิดร้านก่อนวันนี้ถือว่ากัดดีนะครับแต่ว่ากัดไม่ค่อยโดนครับส่วนมากจะโดนเหยื่อมากกว่า ยังไงรอบหน้าเดี๋ยวผมมาซ้ำแน่นอนนะครับหมายแบบนี้แต่ว่าช่วงแบบฝนตกๆแบบนี้นะครับปลาขึ้นไม่ค่อยดีนะครับผมว่าช่วงแดดออกเนี่ยครับกัดดีกว่านะ เดี๋ยวยังไงรอบหน้าเรามาซ้ำไป กลับไปเปิดร้านก่อน ขอจิบเลยไหม ขอจิบท้าย